สวัสดีครับ ผมโค้ชพล พลพิทักษ์ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เอ่อ เป็นวันที่ผมทราบผลการตรวจโควิด จาก ผลแลบของโรงพยาบาลนะครับ ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ว่า ผลเป็นบวกนะครับ ติดเชื้อโควิดนะครับ ผมเริ่มมีอาการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เริ่มมีอาการมึนหัว นะครับ มีไข้ต่ำๆ แล้วก็ปวดเมื่อยตัว นะครับ แล้วก็พอมีความสงสัยแบบนี้นะครับ ก็เลยบอก คนที่บ้านนะครับ น้องสาว พี่สาว แล้วก็แฟน นะครับ พี่สาวก็ หาที่เทสมาให้นะครับ สองตัวด้วยกันนะครับ จากบริษัทของพี่สาวเองนะครับ พอตรวจแล้วปรากฏว่าตัวเทสก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นบวกครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็เลยให้น้องสาวซื้อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ คนละยี่ห้อกัน อพอเทสตัวที่สามตัวเนี้ย มันก็ขึ้นสองขีดนะครับทั้งตัว T และตัว C ก็ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยอาการของผมด้วย นะครับ ที่ มันมีข้อบ่งชี้ว่าน่าจะติดเชื้อโควิดนะครับ แล้ว วันที่ สิบเก้า นะครับ ก็เมื่อวานก่อนที่จะอัดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ได้ไปเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ ด้วยระบบ Drive Thru นะครับ เป็นผลแลบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ แล้วก็เพิ่งทราบผลเมื่อตอน เย็นที่ผ่านมา ของวันที่ สิบเก้า นะครับ ว่าผลเป็นบวกนะครับ ตอนนี้กำลังรอ ทางโรงพยาบาล เคลียร์เตียงแล้วก็เคลียร์รถเพื่อที่จะมารับไปรักษา เป็นลำดับต่อไปนะครับ